เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีค่ะ รู้หรือยังคะว่าการสแกนแอปเป๋าตังนะคะ สามารถรับชุดตรวจ ATK ได้ฟรีเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เข้าสู่การสแกนแล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เพื่อประเมินตนเองนะคะ เพื่อรับชุดตรวจ ATK จากแอปเป๋าตังไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกท่านก็ติดตั้งแอปเป๋าตังนะคะ ลงบนโทรศัพท์มือถือนะคะ ทั้ง Android แล้วก็สมาร์ทโฟนโดยใช้ iOS นะคะ เรามาดูขั้นตอนการสแกนนะคะ เพื่อรับชุดตรวจ ATK ง่ายๆนะคะ ได้ฟรีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ ในมือถือของตัวเองนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ แอปเป๋าตังก็จะให้ใส่รหัสผ่านของตัวเองนะคะ ทุกคนก็ใส่รหัสผ่านได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็เลื่อนมานะคะ หน้าจอหน้าหลักนะคะ ก็จะเห็นว่า จะเป็นนะคะ ชุดตรวจฟรีนะคะ คลิกที่นี่นะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้คลิกไปเลยค่ะ เขาก็จะมีเงื่อนไขด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะคะ เราก็จะมาอ่านเงื่อนไขก่อนนะคะ เพื่อที่จะรับชุดตรวจฟรีนะคะ ทุกท่านสามารถรับชุดตรวจฟรีโดยการทำแบบประเมินนะคะ ในทุกๆ 10 วันนะคะ ครั้งละ 2 ชุดนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่ 1 ทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจนะคะ เราก็จะต้องทำก่อนรับแบบชุดตรวจนะคะ ข้อที่2นะคะ รับชุดตรวจที่หน่วยบริการรับได้ครั้งละ 2 ชุดต่อ 1 ครั้งนะคะ ข้อที่ 3 ขอรับชุดตรวจได้ใน 10 วัน ถัดไปก็หมายความว่า 10 วันเราสามารถทำแบบประเมินแล้วก็ขอรับชุดตรวจได้นะคะ ครั้งละ 2 ชุดนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่อ่านเงื่อนไขนะคะ ก็ ทำแบบประเมินตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบประเมินให้ทำนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ทำแบบประเมินค่ะ รอสักพักนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้ใส่จังหวัดที่เราอาศัยอยู่นะคะ ในที่นี้นะคะ ก็จะใส่จังหวัดของตัวเองนะคะ สมมุติว่าสระบุรีนะคะ จากนั้น เขาก็จะให้ทุกท่านนะคะทำแบบประเมินแบบประเมินอยู่มีด้วยกันอยู่ 3 ข้อนะคะ เราก็จะมาอ่านนะคะว่าข้อที่1นะคะ เขาจะให้เรานะคะติ๊กแบบประเมินนะคะ โดยที่เราจะต้องติ๊กว่าตัวเองมีความเสี่ยงนะคะ ถึงจะได้รับชุดตรวจ 2 ชุดนะคะ ข้อที่1นะคะ คุณมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่ง ดังต่อไปนี้ มีประวัติไข้หรือวัดอุณหภูมิตั้งแต่ 37.5 ขึ้นไป ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้รับรส หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก ตาแดง ผื่น ถ่ายเหลวนะคะ ถ้าเรามีอาการนะคะ เราก็ติ๊กมี แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ติ๊กไม่มีค่ะ เราก็ติ๊กไม่มีนะคะ ข้อที่2 คุณมีประวัติอาศัยหรือเดินทางเข้าไปในพื้นที่ระบาด หรือสถานที่ที่พบผู้ป่วยติดเชื้อในช่วง 14 วัน อันนี้เราอาจจะมีโอกาสนะคะ ก็เราก็ติ๊กว่ามีนะคะ ข้อที่3นะคะ สมาชิกในครอบครัวเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมพาหนะนะคะ ร่วมเดินทางกับผู้ติดเชื้อ ผู้ป่วยยืนยัน ประกอบอาชีพขนส่งสาธารณะ ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน และต้องการพบแพทย์นะคะ เราก็จะติ๊กว่ามีนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าให้ทุกท่านนะคะ ติ๊กตามนี้เลยนะคะ ก็จะได้ ผลนะคะ ยืนยันในการรับชุดตรวจนะคะ โดยข้อแรกจะติ๊กว่าไม่มีนะคะ ข้อที่2และข้อที่3ติ๊กว่ามีนะคะ จากนั้นเราก็กดยืนยันนะคะ เพื่อรับชุดตรวจนะคะ เสร็จแล้วนะคะในการทำแบบประเมิน จากนั้นกลับไปที่หน้าหลักค่ะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับการทำแบบประเมินจากนั้นนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบนะคะว่าเราสามารถรับได้ที่ไหนบ้างนะคะ โดยที่เราก็จะ มาดูนะคะว่าหน่วยบริการที่ใกล้ๆฉันมีที่ไหนบ้าง เราสามารถไปรับชุดตรวจได้นะคะ ก็ไปที่หน่วยบริการใกล้ๆฉันตรงนี้นะคะGPS เขาก็จะขึ้นว่าที่ไหนบ้างนะคะ จากที่ขึ้นนี้ก็จะมีอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะหนองสวง โรงพยาบาลวิหารแดงนะคะ อันนี้ GPS เขาก็จะจับสถานที่พยาบาลใกล้ๆที่เราอาศัยอยู่นะคะ ทุกท่านก็สามารถนะคะเอา QR code ไปถึงสถานพยาบาลที่ แจ้งก่อนหน้านี้นะคะ ก็สามารถสแกนรับชุดตรวจตรงนี้ได้เลยนะคะ คุณหมอหรือพยาบาลเขาก็จะให้เราสแกน QR code นะคะ แล้วก็สามารถรับชุดตรวจนะคะ ฟรี 2 ชุดนะคะ เราสามารถทำเองนะคะ แล้วก็สามารถรับชุดตรวจได้ที่หน่วยบริการใกล้บ้านของทุกๆท่านนะคะ วันนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ต่อการดำรงชีวิตในช่วงโควิดนี้นะคะ ก็สามารถรับชุดตรวจได้ฟรีนะคะ จากแอปเป๋าตังค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบ การแบ่งปันเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านก็อย่าลืมไปประเมินนะคะ ในการรับชุดตรวจฟรีด้วยแอปเป๋าตังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ